ละเงืดไหล ว้าย พุ่น อู้ แล่นตด
แล้วผู้บ่าวก็อยู่โคกอยู่
พุ่นเพิ่น พ่นน่ะว่าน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 
เว้ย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 ของแท้ มึงมึงมึง ฝึกไว้ฝึกไว้
บื้
มึงบักลามึงมึงบักลามึงมึง
ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่ไปใส่ไปใส่บ่ไปบ่ไป ทำมาทำมา
บ่กล้าไปดอก
บ่ไป อย่างนี้เหรอเนี่ย
ย่างเลาะหาหมู่เล่น
ไปไหน
สิไปหาหมู่ครับให้ไปบ่ล่ะ อุ๊ย เจ้าว่ากล้าไปบ่เอา กล้าไปบ่เอา
กลับบ้าน
จะไปหาเพื่อนเล่น รุ่นเล่าข้าวเดียวกันเนาะ
เขาเข้าด้วยกันแล้วเป็นเป็นผี
อ๋อก็คือคนละ เป็นพี่ปีหนึ่งแค่ปีเดียวเอง
ไปหวี ไปเลย
ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
ไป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  ไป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  ไปลูกไปเร็ว
เช็ดแท้ เช็ดแท้ บ่อยากไปบ่อยากกลับ ไม่อยากกลับครับ
ลูก
อย่ากวนอย่ากวนนั่นนั่นอย่ากวน ป้าป้าป้ากลับบ้านกลับบ้าน
ไปลูกไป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 
พังพังพัง
ไปไปไปกลับบ้านไปไปไปพอ ไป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  ไปลูกไป
มามามาเดี๋ยวแม่เอิ้นหาอีกเร็วๆ
ไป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  กลับบ้าน ไป
ไปบ่นอไปบ่นอ เออเออ อุ้ยเจ้ากระไดเนาะคนละเงืดไหล ว้าย พุ่น อู้ แล่นตด พุ่นพุ่น
อ่อนแม่ใหญ่เลย
เอาอีกแล้วฟ้องแม่อีกแล้ว
เอาเอาเอาแม่ครับ ว่าละตัวผม
อืม
จะ ตีจะไปดิตีเนี่ยตีเนี่ย ดื้อป่ะฮะ
อะไรแค่จะไปหาหมูไหมครับ
ดื้อป่ะ เฮ้ย
ก็แค่อยากมีเพื่อนเล่น
ยัง
อยากมีหมู่เล่นเป็นหยังบ่ให้หลาไปครับ
ยังเอาแชร์ทีมดิเอาทีมก็ทีมมาโอ้เอาแชร์ทีมก่อนสั่นเอา
เออเอาทิมเนี่ย เอาแส่ทิมก่อนเลย
เออน่าเห็นว่าน่ะไปปึ๊บปึ๊บกับวันนี้ตัว เอายัง เก็บมาแล้ว เก็บมาเก็บมาแล้วเก็บมาเก็บมาก่อนเก็บมาแล้วเก็บมา
เก็บหยังล่ะ
เก็บมาก่อน
มีหยังให้เก็บล่ะอันนี้เขาเอิ้นดอกอีหยังนี่
ดอกยิ้วดอกยิ้ว
อ๋องิ้วป่า
ใช่ยิ้วที่ภาคเหนือเขาเอาไป ทำน้ำเงี้ยวอ่ะ
ต้นงิ้ว ไปน้ำแน่ครับไปน้ำแน่ครับ ให้ไปน้ำแน่ครับให้ไปน้ำแน่ โอ้คนละสีเลย
ที่ไปเฟิร์นว่ะ
พี่ใบเฟิร์นใช่ไหมคะ พี่ใบเฟิร์นโอ้มิ่งจะขามรุ่นแล้วเปิดเปิ้นน่ะเปิ้นน่ะ โอ้ เล่นขามรุ่นแล้วบัดนี้พุ่นพุ่น
เฮ้เฮ้
อืม
ตามพี่ดิมาไปนั่งกันมา
เออ
เอ้ย
ขอไปน้ำเนี่ยครับ
เอ้ยจะไปเอ้ยจะไป
ไปเที่ยวป่า
เอ่อนัดผู้บ่าวอยู่โคกอยู่ลูก
ไปเที่ยวป่า
ไปเที่ยวป่า
เออ นัดผู้บ่าวอยู่โคกอยู่
พุ่นเพิ่น พ่อนน่ะว่าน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 
เว้ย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 ของแปลก เบิ่ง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 
เบ้ ย
บักลาเบิ่งเบิ่งบักลาเบิ่ง
คักแท้เนาะอุ้ยกอดขาเขาไว้เลยบุญอ่ะ
นั่นนั่นเลย ตั้งเดือนในท้องเลยบ่ ผสมพันธุ์หรอบ่
ยังเส้นหัวครับ
พี่สาวก็เอ็นดูน้องเว้นน่ะ อืมอืม
ผมมาถอนจะมึงมาดิดิ
เอาเพิ่นสิไปแล้วลูก
น้ำกันกับใจไง
พี่สาวจะไปแล้ว
พี่เฟิร์นจะไปจะไปโคกไปโคกแล้ว
อืม
เอามาเฟิร์นจะกินเด็กเหรอ
<laughs>
เป็นดูน้อง
เอออุ้ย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 บ่ไปเด้นี่
ต้องไปกันด้วยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยบ่ไปบ่ไป พี่สาวก็ไม่ไป
เอาหางออกเฉยๆหางมา
เออ
ไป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 
เป็นนางสาวไทยแม่นบ่นี่นางงามรักเด็กแม่นบ่นี่ อืมพี่ใบเฟิร์น
ไปเราจะไปพูดไม่ต้องไปเลยเราไม่ต้องไปเขาเลยไม่ต้องเลย
ไปน้ำแน่ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเลย
ไปน้ำแน่ครับพ่อครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไป
อะไรอยากไปกับเอื้อย
ไปไปไม่ต้องไปลูกไปไปไป
อยากไปกับเอื้อยใบเฟิร์นครับ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เอาบ่ให้ไปติบ่ให้ไปบ่ไปก็ได้ครับ
แม่ไปแม่ไป ไปลูกไปไปแม่ไปไป มามา
ไปหาแม่ไปหาแม่เร็วๆ
มามา มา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  มา อุ้ย
เออเจ้า
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เสร็จแท้เจ้า
ไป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  ไปไปไป
หาแม่หาแม่กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านหาแม่ปะ
เร็ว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 มา
นั่น
มา
หันหน้ามายังทางนี้อีก
เร็ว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  เฮ้
อุ้ย
เจ้าจะไปใส่เอาไป
ไปทางพุ่นอีกแล้ว
มันต้องไปเลย
หันหน้าไปทางพุ่นอีกแล้ว มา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 พูดแม่แม่เจ้ายืนแนมอยู่นั่นแม่
ไปเลย ไปเลย
เอิ้นเอาลูกไส้เจ้าเนี่ยคุณแม่
ไปให้มันเล่นนั่นแหละว่าสั่น
บ่กล้าไปทางใดดอกนะนมข่อยอยู่พี่ นมอยู่พี่ว่าสั่น นี่ ป้าน้อยๆเขาก็ได้ครับ เที่ยวป้าน้อยๆก็ได้นี่ มีอยู่อุ้มหนึ่งก็เป็นปลาแล้ว เออเออเออ
เป็นภาษามันแล้ว
เออหัก
เฮ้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 
หัก
นี่ว่าเดี๋ยวนี่หึหึไปไปไม่แท้หึหึหึ
นั่นนั่นนั่น นั่น
หึ
เออ หาเรื่องแล้ว เฉียวเจ้าแล้วปัดใส่พัวไปหันเนาะ
ไปนะ
ไป
รู้อีกอันนี้เป็นใบอ่ะตีไปเจ็บรู้อีก หืม หืมหืม หืมหืม หืมไปเลย
อือหือ
ไปเลย
ก็แค่ขู่นะครับ อือหือ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวผมนี่แหละไม่ได้ขึ้นมา ฟ้องอีกแล้วไปฟ้องอะไรอีก
อืม
ฟ้องอะไรอีก
ฟ้องพ่อเปาก่อน
เออ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยค่ะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น